สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย ประเทศนอก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ มื้อนี้บ่าวบอย Channel ก็สิได้มาพูดเรื่องรักข้ามโขงพี่น้องเนาะ มาเล่าเรื่องรักข้ามโขงพี่น้องเนาะ กะรักข้ามโขงกะมี FC หลายๆ ท่าน หลายๆ คนเนาะ คอมเมนต์เรื่องรักข้ามโขงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่า โอ้ สาวลาวสิไปหลอกหนุ่มไทย หนุ่มไทยสิมาหลอกสาวลาว บ่ เรื่องแบบนี้มันกะบ่มีไผหลอกไผพี่น้องเอ้ยเนาะ กะแบบฮักกันด้วยแบบบ้านพี่เมืองน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ กะฮักกันเนาะ กะเรื่องสาวลาวหนุ่มไทย กะแล้วแต่สมหวังหรือบ่สมหวัง กะอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ความสมหวังบ่สมหวังมันก็ขึ้นกับคนสองคนคุยกันว่าจะสมหวังหรือจะผิดหวัง อันนี้ยูทูบเบอร์กะบ่ฮู้ว่าเพิ่นคุยกันแบบใดพี่น้อง เหตุและผลเนาะ ลางเทื่อบางคนเฮาคุยกันบ่เข้าใจกันกะมีพี่น้องเนาะ เรื่องสาวลาวกับหนุ่มไทย ว่าสิมาเปิดใจสาวลาว ก็ย้านว่าผู้บางคนก็ว่าเปิดกระเป๋าหนุ่มไทย อย่างซั่นอย่างซี้ มันบ่แม่นพี่น้อง มันอยู่ที่ว่าคนสองคนคุยกันตกลงกันแบบใด ตอนสุดท้ายบ่ได้ก็มาแบบว่า มาโทษยูทูบเบอร์ มันบ่แม่น กะเฮาก็อยากให้ปรองดองกันถืกกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ กะหนุ่มไทยก็ดีพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดี เพิ่นก็ดีเนาะ กะทางหนุ่มไทย กะทางสาวลาวนี่ก็ดี ก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดีพี่น้อง กะเฮาก็บ่อยากให้แบบว่าแบ่งแยกพี่น้อง เรื่องความฮักระหว่างสองประเทศพี่น้องเนาะ บ้านพี่เมืองน้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่ามาแบ่งอย่างซั่นอย่างซี้ เรื่องสมหวังบ่ผิดหวัง คนสมหวังก็มี คนผิดหวังก็มี พี่น้องเอ้ย ก็มีสองภาคสองฝั่งเนาะพี่น้อง กับหนุ่มลาว แล้วก็ เอ้ย สาวลาว แล้วก็หนุ่มไทยพี่น้อง กะ คนที่ว่าเพิ่นบ่ได้ฮู้จักกันทาง YouTube เพิ่นก็สมหวังก็มี ผิดหวังก็มีพี่น้องเอ้ย มันก็แล้วแต่คนมันสิคุยกันแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องว่าหนุ่มไทยมีคนมีสูงอายุมามักอยากซั่นอยากซี้ อยากได้สาวส่ำน้อย กะเพิ่นคุยแบบใด เฮาบ่ฮู้อะไรพี่น้อง กะว่าเพิ่นก็เป็นคนดี กะหนุ่มไทยทุกคนก็คนดีทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง เรื่องหนุ่มไทยและก็สาวลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องเอ้ย มันก็มีเรื่องความฮักระหว่างสองประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็มีความฮักระหว่างสองประเทศเนาะ มันก็มีสมหวังผิดหวังแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากในใจเฮาก็ทางยูทูบเบอร์ลาวก็อยากให้เพิ่นสมหวังอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ที่คนสองคนคุยกันนั่นแหละ เพราะว่าบางเทื่อเฮาสิไปบอกว่า เจ้าสิเอากับคนนี้เด้อ เขาเพิ่นเป็นแบบนั้นแบบนี้ เฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้พี่น้อง เฮาก็จะแบบว่าเตือนทั้งสองฝ่ายเนาะ ก็บ่ได้ว่าไผพี่น้อง ก็เตือนเนาะ ก็ถือว่าเฮาเห็นในคลิป เฮาก็อยากเตือนทั้งสองภาคสองฝั่งนั่นแหละพี่น้อง ทั้งหนุ่มไทยและก็สาวลาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทั้งสาวลาวแล้วก็หนุ่มไทยเนาะ ก็สลับผลัดเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาคุยแบบอยากให้เข้าใจกัน ได้สิว่า โอ้ย ยูทูบเบอร์นี่มาตั๋ว มาหลอกว่าเอาคนนั้น มาหลอกเอาเงินหนุ่มไทย มาจกกระเป๋าหนุ่มไทย มันกะบ่แม่นพี่น้อง มันกะบ่แม่น เฮาก็แค่แบบให้คนสองคนแค่ฮู้จักกันในโลกออนไลน์ ความที่เป็นจริง ก็บ่ได้บอกว่าคนนั้นบ่ดี คนนี้บ่ดี ก็บ่ได้บอกพี่น้อง แต่ว่าคนสองคนคุยกัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นคุยกันแบบใด ลงเอยแบบใด หรือว่าบางคนก็คุยกับคนนี้บ่ถูกใจก็เปลี่ยนไปคนใหม่หั้นนะพี่น้อง ก็มีเปลี่ยนใจไปคุยแบบว่า โอ้ เห็นคนนี้ไปเปิดใจคนนี้ เห็นคนนี้แบบ โอ้ คือสิโอเคก็ไปแล้ว บัดคนที่ทำหลังนี่คุยกันแบบสิอันนั้นแหละ บัดไปปล่อยไปหั้นนะพี่น้อง ก็ประมาณนั้น หรือมันก็บ่ฮู้เหตุและผลพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็มีคนที่คนเดียวก็มี คนที่หลายคนก็มี บางคนก็ใจฮ้อนเกินไป มันก็บ่ได้ มันก็ต้องใจเย็นๆหน่อย เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องใจเย็นๆเอาไว้นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ากะ บ่ได้อยากให้ไผตั๋วไผต้มไผพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องความฮักระหว่างสองประเทศ แล้วก็ระหว่างหนุ่มไทยกับสาวลาว ระหว่างสาวลาวกับหนุ่มไทย ก็บ่อยากให้ไผผิดหวัง ก็อยากให้สมหวังทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีแต่ว่าเพิ่นคุยกันแบบใด มีแต่ว่าเพิ่นคุยกันแบบใดพี่น้อง ว่าคุยแล้วเพิ่นสิ คนนั้นสิโอเคกับเพิ่นบ่ หรือว่าแนวใด ก่อนสิมักฮักกัน มันก็ต้องเบิ่งจิตเบิ่งใจกันไปก่อนพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาคุยกันสองสามมื้อบ่ฮักกัน มันเป็นไปยากพี่น้อง เฮาก็ต้องเบิ่งก่อน ว่าคนก่อนเฮาสิเฮ็ดหยังสักอย่าง เฮาก็ต้องแบบคิดดูก่อนพี่น้อง ไตร่ตรองไว้ก่อนน่ะนะ หรือว่าเจ้าสิโอนเงินให้ผู้สาวโดยตรง เจ้าก็ต้องไตร่ตรองไว้ก่อนว่า เออ เขาสิเอาเฮาจริงๆบ่ หรือว่าเขามักเฮาด้วยเงิน หรือว่ามักด้วยจิตใจ แต่ว่าสมมุติว่าหนุ่มไทยมักสาวส่ำน้อย ก็ต้องลงทุนนั่นแหละก็มีพี่น้อง บางคนก็เขาหวังเฮาแต่ด้วยเงินก็มีเนาะ บางคนนะพี่น้อง เขาบ่ได้หวังตัวเฮา อาจจะเป็นไปได้พี่น้อง บ่ได้ว่าพุ้นบ่ดี พี้บ่ดี ก็ดีมันสองฝ่าย เฮาก็ต้องคุยกัน คนทุกวันนี้มันก็ต้องหาคนที่ว่าดูแลได้ ดูแลเขาได้ ดูแลครอบครัวเขาได้พี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบางคนก็ฮักแต่เขา บ่ตัวเขา ตัวพ่อแม่เขา ลูกเต้าเขาบ่ฮักก็มีหั้นนะพี่น้อง มันก็ต้องฮักทั้งสองภาคสองฝ่าย บางคนก็ฐานะมันบ่คือกันพี่น้อง ความลำบาก แล้วก็ความทุกข์แต่ละคน ความแบบอันนั้นแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ เฮาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคิดไตร่ตรองไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวใดมันพออันนั้นก็ยังว่ากันพี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากให้สองภาคสองฝั่ง บ่ว่าสิเป็นทางลาวแล้วก็ทางไทย บ่แม่นสิทางไทยแล้วก็ทางลาว เฮาก็อยากให้สมหวังทุกคนนั่นแหละเนาะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เฮ็ดให้บ่ได้กัน เฮาก็อยากแล้วแต่เพิ่นคุยกันน่ะนะ สิว่าเฮาเฮ็ดให้บ่ได้ก็แบบว่าอยากให้ว่า เออ ข้อยติดต่อให้เจ้าแล้วอยากให้เจ้าได้กับคนนี้คนนี้น่ะ มันไปเฮ็ดให้บ่ได้อะนะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นคุยกันว่าเพิ่นมักบ่ หรือว่าบ่มัก อันนี้เฮาก็บ่จักนำเพิ่นเนาะ มันอยู่ที่คนสองคนนั่นแหละพี่น้องเนาะ มันอยู่ที่คนสองคนคุยกัน ว่าสิได้เรื่องแบบใด สิได้แบบใดพี่น้อง มันอยู่ที่คนสองคนเนาะ อ่ะ เฮากะเข้าเรื่องกะดนแล้วก็นอกเรื่องแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะเนาะ กะสินอกเรื่อง มื้อนี้กะทางบ่าวบอยกะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ กะอยู่บ้านอยู่ช่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะอากาศกะมีลมเนาะ กะฝนหลังจาก 2-3 มื้อ 2 มื้อมานี่ 2 มื้อฝนตกมื้อก่อนอะ ฝนตกกะแบบหนทางมันกะสิเปื้อนแน่น้อยหนึ่ง ช่วงนี้กะได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กะฝนตกก็ถือว่าแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย ประเทศลาวก็ได้เริ่มฝนจะตก แต่มื้อนี้ก็มีอากาศแบบลมโชยมาแบบเย็นๆ แบบใดแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็มีลมเนาะ กะสินอกเรื่องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมาเว้าให้สู่ FC ฟัง แล้วก็พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ป้าๆ ลุงๆ อาๆ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้กะยอดไลค์ยอดวิวกะบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮากะพยายามเฮ็ดต่อไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ บางสิ่งบางอย่างเฮากะอยากให้ยอดไลค์ยอดวิวขึ้น ในช่วงนี้กะยอดวิวตก แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เรื่อง หรือว่ากระแสมันป่วนกันหลายพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนั้นแหละ เฮาก็บ่ได้ว่าอยากเอาสาวลาวไปตั๋วหนุ่มไทย เอาหนุ่มไทยมาตั๋วสาวลาว มันบ่แม่นพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็อยากให้เพิ่นคุยกัน ฮู้จักกันในโลกออนไลน์ แต่เรื่องฮักเรื่องมัก มันก็อยู่ที่คนสองคนคุยกันแบบใด ลงเอยแบบใด พี่น้องเนาะ เฮากะอยากให้เพิ่นฮู้จักกันนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เรื่องว่าไผตั๋วไผนี่บ่มีไผตั๋วไผพี่น้องเนาะ กะว่าเปิดใจอย่างเต็มที่พี่น้อง กะฮู้แบบว่ามันกะมีเนาะ ผู้ตั๋วกะมี มันว่าบ่มีเลย มันเป็นไปบ่ได้ ผู้หลอกกะมี บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวคือกันพี่น้องเนาะ คนแบบทุกวันนี้ แต่ว่าแท้จริงเฮาก็อยากให้ฮักแพงกัน แบบอยากให้ฮู้จักแบบว่าคุยกันเองหั้นแหละพี่น้อง กะแท้จริงเฮาก็ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้อง กะบ่ได้ว่าคนนั้นบ่ดี คนนี้บ่ดี บ่แม่นพี่น้อง กะฮักแพงกันคือเก่าเนาะ คือว่านั่นแหละพี่น้อง กะทางบ่าวบอยกะนอกเรื่อง ກະຢູ່ໃນບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະມີໂອກາດເນາະ ມານັ່ງໂອ້ນັ່ງລົມເລື່ອງນີ້ແຫຼະ ດີຊິວ່າ ໂອ້ ຢ່າງຊັ້ນຢ່າງຊີ້ ໜຸ່ມໄທສາວລາວ ຢ່າງຊັ້ນຢ່າງຊີ້ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ກໍຢາກໂອ້ຢາກລົມ ຢາກຄຸຍແບບສະໜຸກສະໜານ ແບບຄືບ່າວບອຍນີ້ກະລົງຄລິບວ່າຢາກລົງຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວຖ້າຄຳພູດຕົວໃດມັນບໍ່ຖືກໃຈພີ່ນ້ອງ ຫຼື FC ທຸກຄົນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳໄວ້ຕົງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ກະຊິເວົ້າວົກໄປວົນມາກໍມີພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເລື່ອງເວົ້າເລື່ອງ YouTube ພີ່ນ້ອງເອີຍ YouTube ທຸກວັນນີ້ກະມັນແບບບໍ່ຄືເກົ່ານັ້ນແຫຼະ ມັນກໍປ່ຽນແປງໄປພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາເຮັດໄປກະຍອດໄລຍອດວິວກໍບໍ່ຄ່ອຍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄູ່ມື້ນີ້ກະຄືວ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍຖ່າຍທົ່ວໄປ ທາງບ່າວບອຍກໍຖ່າຍທົ່ວໄປ ໄປເລື້ອຍໆ ຜູ້ສາວກໍຖ່າຍ ຄົນທຸກກໍຖ່າຍ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍຖ່າຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກໍຖ່າຍ ຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍສາຍມົ້ວຕົວະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ວ່າແຕ່ເຈາະຈົງແຕ່ສາຍນັ້ນສາຍນັ້ນສາຍນັ້ນບໍ່ເອົາ ກໍເອົາທຸກສາຍພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິໄປລອດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ເຫັນໃຈແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນໃຈທາງບ່າວບອຍນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວບອຍກໍເຮັດຄລິບມາກໍຖືວ່າກໍເປັນປີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຄົນຕິດຕາມກໍບໍ່ຄ່ອຍຂຶ້ນປານໃດຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍງຽບ ຍອດວິວກໍບໍ່ຂຶ້ນ ຄົນຕິດຕາມກໍບໍ່ຂຶ້ນ ຄືວ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອາດຈະບໍ່ມີຄົນເບິ່ງເນາະ ຄລິບມັນບໍ່ໂດນໃຈເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແບບວ່າຄລິບເຮົາກໍເຮັດມາແບບບໍ່ໂດນໃຈ ຫຼືວ່າບໍ່ມີເນື້ອຫາຫຍັງ ບໍ່ແບບນັ້ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍເນື້ອຫາກໍຊິບໍ່ມີປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທາງບ່າວບອຍນີ້ກໍຊິບໍ່ມີເນື້ອຫາປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ຊ່ວຍກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຢູ່ໄທຢູ່ລາວຢູ່ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວບອຍຄືເກົ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳປ້າໆລຸງໆອາໆ ທີ່ດູແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳພີ່ໆນ້ອງໆນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາດູມາຊົມ ກໍໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈບ່າວບອຍຕະຫຼອດມາ ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປ້າໆລຸງໆອາໆ ກໍຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍໄຮ້ສາລະແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍກາບຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.